สวัสดีครับ กลับมาพบกับ agate ใน อี พี ที่ สาม เกี่ยวกับรวมขั้นตอนในการวัดสายตาเนาะ อันนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้ว หลังจากที่คุณวัดสายตาแยกข้างเนาะ ผ่านขั้นตอนแล้วก็ จดบันทึกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นการทำ Binocular balance นะครับ นั่นคือการทำให้ภาพของตาทั้งสองข้างนั้นน่ะมันสมดุลกันหรือเห็นอยู่ในปริมาตรที่มีความชัดใกล้เคียงกันเนาะ ครับ ในกรณีนี้จะจำเป็นอย่างยิ่งที่ตาซ้ายกับตาขวาที่คุณวัดก่อนหน้านี้ใน อี พี ก่อนหน้านี้มี วี เอ เท่าๆกันหรือใกล้เคียงกัน เราก็จะใช้วิธีนี้ได้ครับ Binocular balance นั้นทำให้การใช้งานแว่นนั้นมันปรับตัวได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ โดยวิธีการก็คือจะเป็นการวัดตาสองข้างพร้อมๆกันนะ อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยผมก็แนะนำว่าคงจะต้องเป็น Phoropter นะครับ Phoropter ก็จะมีฟิลเตอร์ของมันอยู่ แล้วก็ใช้ Prism Base up สามกับ down สามนะดันมันมา ครับ แบบนี้ครับ ซึ่งขั้นตอนและกระบวนการเนี่ยเราสามารถไปดูในคลิปที่ผมได้เอาลงไว้ก่อนหน้านี้นะ ใครยังไม่เคยรู้ว่าขั้นตอนเป็นยังไงกดเข้าไปดูนะ เพราะว่า อี พี นี้ผมก็จะไม่ได้พูดถึงขั้นตอนแค่ เรียงลำดับให้เท่านั้นเอง Binocular balance ครับ แล้วก็ชั่งภาพเนาะ ซึ่งผมจะใช้วิธีการบวก เจ็ดสิบห้า เข้าไปให้มันเบลอไปในขณะเดียวกันเลย เพราะว่าเวลาที่มันชัดเนี่ยมันแยกกันยากเนาะ แต่เวลาที่มันไม่ค่อยชัดเนี่ยมันจะแยกความต่างได้ง่ายกว่า ผมก็เลยใช้วิธีการ fogging step down ไปพร้อมๆกับการ Binocular balance เลยครับ ปรับให้เท่ากันตามที่ผมแนะนำในคลิปเสร็จร้อยปุ๊บคุณก็ fogging step down อีกรอบหนึ่งก็จะได้ค่าสายตาของเขาที่เป็นสองข้าง มองได้ วี เอ ใกล้เคียงกันเนาะ แล้วก็ภาพชัดใกล้เคียงกัน วิธีนี้เหมาะสำหรับย้ำนะ เหมาะสำหรับคนที่มี วี เอ เท่ากันหรือใกล้เคียงกันเท่านั้น ห้าม และระมัดระวังในกรณีที่เรา Binocular balance ของคนที่เขาใส่ต่างกันอยู่แล้ว <coughs> คนที่เขาใส่ต่างกันอยู่แล้ว แล้ว วี เอ เขา เอ่อ คือพูดง่ายๆว่าเขาจ่ายเกินอ่ะ คือเขาได้ใส่ค่าสายตาที่เกินกว่าที่เขาต้องการมาแล้วเนาะ ให้ระมัดระวังในการใช้ Binocular balance เพราะว่ามันมีบางทีที่ fogging step down แล้วเนี่ย เขาจะได้ค่าสายตาสั้นน้อยปกติ และก็อาจจะได้บวกที่มากกว่าปกติก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและก็พยายามอธิบายให้ ผู้ บริโภคเข้าใจว่า สายตาที่เขาใส่อยู่มันเกินนะ มันอะไรแบบนี้คุณก็อธิบายไปนะสองครับ ข้อควรระมัดระวังข้อที่สอง Binocular balance วิธีที่ผมนำเสนอนั่นคือในกรณีที่ วี เอ เขาเท่ากัน แต่หากว่ากรณีที่ วี เอ เขาแตกต่างกัน เราก็จะใช้อีกวิธีหนึ่งในการวัดตา ซึ่งมันเรียกว่า unequal binocular balance เนาะ มันคือ วี เอ หรือการมองเห็นของเขาสองข้างเนี่ย มันมีความต่าง กันมาก คือชัดต่างกันเยอะเนาะ แม้เราจะแก้ให้เขาเต็มแล้วก็ตาม วิธีการก็จะแตกต่างออกไป ซึ่ง เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งในภายหลังสำหรับเรื่องนี้ ก็จบขั้นตอนที่สามเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมต่อขั้นตอนถัดไปสำหรับการวัดสายตาดูใกล้เนาะ เรารอ อี พี ถัดไป